갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가
สวัสดีค่ะคุณป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นานแล้วไม่ได้มาวันนี้ก็มาทักทายที่ร้าน
เชิญค่ะค่ะไม่ได้มาค่ะ ค่ะ
มีสินค้าอะไรโชว์หน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นครามนะคะ
ครามครามอีกแล้ว
เป็นคราม แท้ค่ะ ครามแท้เป็นไหมบ้าน
ใหม่บ้านด้วย
ไหมบ้านทอมือค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจก็สั่งได้นะคะ
เขาเรียกลายอะไรคะคุณป้า
อันนี้เป็นน้ำไหลค่ะ
ลายน้ำไหลเดี๋ยวสายจะออก
ใช่ลายน้ำไหล
ห่างๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆเป็นครามแท้ไหมคะ
ค่ะ เป็นครามแท้ค่ะ
โอเคสวยงามมาก
ค่ะ ครามแท้ ค่ะ เป็นผ้าไหมทอมือ
ใครสนใจก็ทักมาราคาเท่าไหร่คะคุณยาย
ทักมาได้นะคะ เป็นไหมบ้านค่ะ
เป็นไหมบ้าน
เป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติด้วยราคาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อันนี้อยู่ที่ 4,800
โอ้
ค่ะทักได้นะถือว่าถูกนะคะเนี่ยค่ะ
ถือว่าโอเค ใช่เพราะว่าคาม
เพราะเป็นสีธรรมชาติ เป็นครามก็เป็นเถาเป็นต้นไม้นะมัน
เขาจะ อ๋อ
ครามไม่ใช่ว่าเป็นสีครามแบบ
อ๋อไม่ใช่สีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็นต้นไม้เหรอ
เป็นต้นไม้ เป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง
ที่บ้านทรายก็มีเหมือนกันนะใบเล็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้มีอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ แล้วเขาก็ไปหมักไว้
อ๋อมันจะออกเป็นสีนี้ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็จะออกใช่ หมักแล้วมันก็จะเป็น มันเป็นเนื้อน่ะ เป็นเนื้อๆนะคะ
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วก็เขาก็จะผสมไป
เก่งเนาะ
มันจะเป็นเหมือนปูนน่ะค่ะ
ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วออกมาเขาบอกว่าสีเนี่ยทำยากใช่ไหมกว่าจะได้เสมอกัน
มันออกเป็นแป้ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สีนี้ทำยากมาก ย้อมประมาณ ถ้าไม่ใช่มืออาชีพก็ประมาณ6ครั้งค่ะ 5-6 ครั้งค่ะใช่
อ๋อเหรอกว่าจะได้สีแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สีตกไหมคะ
อันนี้ไม่ตกค่ะ
โอ้
ค่ะ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นค่ะ
กี่ตะกอคะเดี๋ยวทรายขอส่องนิดนึง
อันนี้เป็น 5ตะกอนะคะ ลายลูกแก้ว
โอ
ค่ะ
้
ลูกแก้ว5ตะกอ
โอ้สวยจริงๆยิ่งส่องยิ่งสวย
ค่ะ ค่ะ
ใหม่บ้านด้วย
ค่ะ เป็นไหมบ้านค่ะ
อือหือสวยงามมากเดี๋ยวมี
ค่ะ สวยงาม มี
ซิน
หลายสีหลายลายค่ะ
ตัวไหนบ้างเออให้มาโชว์หน่อยค่ะ <laughs> พอดีมีคนสนใจเยอะอยู่
ค่ะ อ๋อ
ผ้าคราม
อันนี้ ก็เป็นนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ผ้าครามค่ะ
โอ้อันนี้ก็สวยโอ้ยคุณป้าสวยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจองด้วยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้สวยงามมาก
<clears throat>
เดี๋ยวสายจองนะตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ เห็นมา
เขาเรียกว่าลายอะไรคะคุณป้า
สวยงาม อันนี้เขาบอกว่า อันนี้เป็นเกล็ดดาวนะคะ
เกล็ดดาว
ดาวค่ะ ค่ะ
ไหมบ้านหรือว่าไห
ค่ะเป็นไหมด้าน ไหมบ้านค่ะ
มบ้านอ๋อ
ไหมบ้านทั้งหมดเลย ถ้าเป็นครามค่ะไหมบ้านแต่ร้านนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นไหมบ้านนะคะ
โอ้ใช่ใช่ เออสายชอบมากไหมบ้าน
เป็นไหมบ้านทอมือค่ะ ไม่ใช่กี่กระตุกนะคะ
เยี่ยมเลย
เป็นกี่มือกี่ตีเอาค่ะใช่ค่ะ
นานแล้วไม่ได้มาหาวันนี้จัดเต็มเดี๋ยวมีอะไรสวยๆมา
จัดเต็มค่ะ
present เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ส่งเอ่ยขายราคาเท่าไหร่เผื่อว่าเพื่อนๆทาง
ค่ะ
YouTube จะได้สนใจ
ค่ะ อันนี้ก็ขายราคาอยู่ที่ 4,900
4,900เพราะว่าครามทำยากไหมบ้านอีก
ค่ะ เพราะเป็นค่ะค่ะเพราะอันนี้มันต้องมัดหมี่มัดหมี่เยอะมัดหมี่เต็มตัวเลยค่ะมัดหมี่เต็มผืนเลย ค่ะ
มีชิ้นไหนวันนี้ทรายก็จะจัดให้ยาวๆเลยเพราะว่านานแล้วไม่ได้มา
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น
โอ้ตัวเอส
ลายตัวเอสลายขอพระราชทานค่ะ
มีคนถามทรายเยอะนะแต่ว่าทำไม่ทันตัวนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะทำไม่ทันแต่งานนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่างานนี้
โอ้ยทราย เดี๋ยวจองไว้นะ
ค่ะเพราะวันที่8จะต้องเอาไปโชว์ที่จังหวัดก่อนค่ะจังหวัดเขาจัด
ใช่ ทรายบอกเลยว่าขอจองไว้ด้วยผืนหนึ่ง
ค่ะ เป็นวันสตรีสากลวันที่ 8
อ๋อ วันที่8มีนา
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะไปโชว์ที่โรงแรมทองทาริน
เขาจะใส่ตัวนี้เหรอ
ไม่ค่ะเขาให้โชว์ทุกกลุ่มทุกตำบลนะคะ ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยจะได้ลายนี้เพิ่งทำได้ค่ะทำผิดทำถูก
ยังไงทรายก็อย่าลืมทรายจองไว้ด้วย
ค่ะลอง ค่ะค่ะค่ะ
ไม่งั้นไม่ได้นะจริงๆพูดตรงว่าลายครามนี่หายากคนถามทรายเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ค่ะลายคามค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เท่าไหร่นะราคา
อันนี้4,900ค่ะค่ะ
สวยงามจริงๆ
ค่ะสวยงามค่ะ
โอ้ยกว่าจะได้เดี๋ยวทรายต้องจองด้วยเผื่อมีเพื่อนๆทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
YouTube ทักมา
ค่ะ ค่ะเป็นลายลูกแก้วห้าตะกอค่ะหายาก
หายากมากจริงๆทรายทักไปหลายร้านไม่มี
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะส่วนมากจะทำผิดทำถูกค่ะ
เขาเรียกว่าลายพระราชทานหรือเปล่าคะตัวเอส
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ของสิริวัณวลีค่ะของ
อ๋อสิริวัณวรีโห
ค่ะ ค่ะเป็นลายพระราชทาน
สวยงามไม่น่าจะพอ
ค่ะ
รีบทักนะจ๊ะเพราะว่าทรายจองไม่ได้เยอะ
ค่ะรีบทักนะจ๊ะค่ะ แล้วก็จะมี
ตัวไหนอีกคะ
อันนี้ก็เป็นไหมบ้านนะคะเป็นไหมบ้าน
โอ้อัน สวยอีกแล้ว
ส่วนมากที่นี่จะเป็นไหมบ้านทอมือค่ะ
เนี่ยทรายขายแบบมีความสุขเพราะว่าไหมบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สั่งแล้วสั่งอีกเพราะว่ามั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกลายอะไรคะ
อันนี้เหรอคะอันนี้เขาเรียกว่าเต่าน้อย
ค่ะ เต่าน้อย
ค่ะลายเต่าน้อยค่ะสีตัดกันมากค่ะ
สวยมาก มีหน้านางชายคลุยด้วยสีม่วง
ค่ะ มีหน้านางชายคุยค่ะสีม่วง สนใจก็ทักได้นะคะ
ส่งเท่าไหร่ลืมเอ้ยขายเท่าไหร่ลืม
ค่ะ อันนี้ 3,700ค่ะ
3,700
ค่ะ
5 ตะกอใช่ไหมคะ
ห้าตะกอค่ะลายลูกแก้ว
ถือว่าไม่แพงเพราะว่าสวยด้วย
ค่ะสวยค่ะ
เดี๋ยวขอจิ้มหน่อยเห็นตะกอสวยๆ
ค่ะค่ะเชิญค่ะค่ะเชิญค่ะ
ของลำดวนไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
ค่ะของลำดวนไม่ผิดหวังค่ะเป็นไหมบ้านทอมือ
เอสไอก็ชอบเน้นเรื่องไหมบ้านด้วย
ค่ะ ค่ะ ไหมบ้าน
อุ้ยอุ้ยโทษโทษจ้ะ
อุ้ยโทษค่ะ โทษค่ะ
ฮะ มีตัวไหนอีกไหม
มีค่ะมีเยอะค่ะเป็นชายครุย
ชายคลุย คุณป้าขายของก่อนก็ได้เดี๋ยวทรายจะถ่าย
ค่ะ
เผื่อว่าเขาซื้อ
ไอ้นั่นนะคะไอ้นั่น1,200ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าอะไรผ้าถุง
เป็นผ้าถุงผ้าสีกลมนะคะเป็นไหมบ้านค่ะ
สีกรมสวยจริง
ค่ะสวยเป็นลายพริกไทยค่ะ
ๆลายพริกไทยสีกรม
ค่ะลายพริกไทย ค่ะสีกลมสีกรมมาท่า
เขาใช้ตัวอะไรย้อมคะคุณป้า
อันนี้สวยงาม ค่ะ
สีกรมได้มาแบบนี้
สีกลมนี่ก็เป็นสีเคมีนะคะ
แค่มีใช่ไหมอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
เป็นเคมีค่ะ
เรียนได้สวยมาก
ค่ะค่ะ เป็นสีเลียนแบบนะคะ ค่ะ
อ๋อ
สวยมาก
แต่ครามของทรายเมื่อกี้ของแท้นะจ๊ะ <laughs>
ของแท้ค่ะ มันจะคนละสีเลยเห็นไหม
เออใช่ใช่แต่ตัวนี้มันแปลกไงสีกรม
ค่ะมันไม่ใช่สีเดียวกันใช่ สีนี้ก็สวยค่ะอันนี้ก็ฮิตนะคะ
เออสวยจริงๆ
ค่ะ
ฮิตเหมือนกันใช่ไหม
ช่วงที่ยาย่าเขาใส่สีนั้นเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อใช
อ๋อฮิตมากเลย่ค่ะสวยงามค่ะเป็นไหมบ้านค่ะ
เขาเรีย กลายอะไรคะ
อันนี้ลายนพเก้าค่ะ
ลายนพเก้า
เป็นลายนพเก้าค่ะใช่
มีหน้านางชายคลุย
ค่ะหน้านางใช้คุยค่ะ ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะคุณยายเผื่อมีเพื่อนๆสนใจ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอคะ
จ้ะ
อันนี้อยู่ที่3,700ค่ะ
ไม่เท่าไหร่เออ 3,700
ค่ะ 3,700
สนใจก็ทักทายมานะจ๊ะคุณยายมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรร
ค่ะทักได้นะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้พร้อมใส่เลยนะคะเพราะอาบน้ำยาเรียบร้อยค่ะค่ะเป็นเงาวับเลย
เงาวับเลยเงาวับเลย สวยสวย เดี๋ยวขอดูพญานาคอีก
ค่ะ สวยงามค่ะ
เดี๋ยวทรายจะถ่ายไว้ถ้าเพื่อนๆสนใจค่อยแคปมาให้ทราย ร้านนี้การันตีไหมบ้าน
ไหมบ้านค่ะอันนี้ก็เป็นไหมบ้านอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้มัดหมี่
อ๋อสวย
ค่ะสวยงามมากค่ะ
สวยจริงๆโอ้โหวับวับเลย
ค่ะ ค่ะ
ลายอะไรคะคุณป้า
อันนี้เขาเรียกว่า ลายหอยนะคะก้นหอยค่ะ
ลายหอยก้นหอยลายก้นหอย
ค่ะ ค่ะ
เป็นไหมชนิดไหนไหมบ้านหรือเปล่า
เป็นไหมบ้านค่ะที่นี่จะเน้นเป็นไหมบ้านหมดนะคะ
โอ้ สวยสวย
ค่ะ ค่ะสวยเป็นพริกไทยค่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยสวยงามอลังการจ้ะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้อยู่ที่3,700เหมือนกันค่ะ
3,700หลักสาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวยค่ะอาทรายขอสีตัวนั้นอะ
หัว
สิบ
นี่
ใช่ใช่ใช่ดอกไม้นั่นเออมันแปลกดีค่ะ
ค่ะ อันนี้
ใส่แล้วไม่อ้วนตัวนี้ใส่แล้วไม่อ้วน
ใช่ค่ะใส่แล้วสวยค่ะ เป็นสีอมตะ
เขาเรียกลายอะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำไหลนะคะ
น้ำไหลนะนางชายคลุย
ค่ะ หน้านางชายขลุ่ยนะคะค่ะ
โอ้สวยมาก
สีเม็ดมะขามค่ะสีเม็ดมะขามค่ะลายลูกแก้วอะค่ะหน้านางชายขลุ่ยใส่แล้วไม่อ้วนนะคะใส่แล้วสวยค่ะ
แก้ว
อันนี้เป็นสีอมตะนะคะ
โอ้สวยจริง
ค่ะ ยิ่งเก่ายิ่งสวย ใช่ค่ะเพราะมันจะเป็นเงาค่ะ
ๆเงาจริงๆค่ะ
ค่ะใช่อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยาถ้าอาบน้ำยานี่จะสวยมาก
อ๋อยังไม่อาบอีกเหรอ
ยังค่ะ
โอ้โห
นี่ขนาดยังไม่อาบก็สวยขนาด
สวยมากเลยเนี่ยถ้าทรายอยู่บ้านอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าทรายซื้อไปอาบ
ค่ะ ค่ะ
อาบให้เลยเนี่ย
ค่ะอาบให้เลย
เดี๋ยวไม่น่าเดี๋ยว
พร้อมส่งอาบพร้อมส่งเนาะ
อาจจะแวะมาอีกนะ
ค่ะ
ตอนนี้ประเดิมให้แล้วอันนี้อาจจะมาประเดิมตอนสุดท้ายอีก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะสวยค่ะ
สวยจริง
ค่ะสวยงามค่ะ
ๆโอเคเดี๋ยวทรายจะจิ้มตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
สวยมาก
เป็นโฮลสีหวาน
โอ้โฮล โฮลหวาน
ค่ะโฮลสีหวาน
สวยงามมาก
ค่ะสวยงาม นี่ โฮนประยุกต์นะคะ
อ๋อโฮนประยุกต์เป็นสีธรรมชาติหรือว่าสี
สีหวานค่ะ สีทำ อันนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติโฮนประยุกต์
ค่ะ โฮนประยุกต์นะคะ
สีหวานมากใครชอบหวานๆก็จัดเลยนะคะ
สีหวานมากค่ะ ค่ะจัดเต็มเลยค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่คะชิ้นนี้
อันนี้อยู่ที่4,200
4,200
ค่ะ
เป็นไหมบ้านเช่นเคย
เป็นไหมบ้านค่ะใช่ค่ะ ไหมบ้าน
กี่ตะกอคะงานกี่ตะกอ 5 ตะกอทอยกดอก
อันนี้5 ตะกอค่ะมี ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้ว
ลายลูกแก้ว
ค่ะ
สีเท่าไหร่นะลืม 4,000
4,200
4,200
ค่ะ
สีชมพูนะคะสวยงามมาก
ผ้าสีชมพูค่ะสวยงามค่ะ สวย
สนใจชิ้นไหนจิ้มแล้วก็แคปมาให้ทรายเลยนะจ๊ะ สีดำก็สวยสีดำนี้เป็นสีอะไรคะคุณป้า
สีดอกหมากค่ะ
สีดอกหมากเป็นสีธรรมชาติหรือว่าสีเลียน
อันนี้เป็นสีเคมีค่ะ
สีเคมี
ค่ะ ค่ะ
จับแล้วนุ่มมากเลยค่ะ
ค่ะจำค่ะ เขาเรียกว่า
อ๋อ
ลายดอกหมากค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
ขอจิ้มใกล้ๆหน่อยค่ะ
ค่ะ เป็นลายลูกแก้วค่ะเป็นไหมบ้านค่ะ
ไหมบ้านอีกแล้วสีเลียนสวยมาก
ค่ะ เป็นไหมบ้านทอง ค่ะ
เท่าไหร่คะชิ้นนี้
อันนี้อยู่ที่3,800
3,800ถ้าซื้อต่อรองได้เนาะ
ค่ะ ค่ะต่อรองได้เพราะว่ามันเป็นไหมบ้านแล้วก็อันนี้มันเป็น5ตะกอด้วยค่ะลายลูกแก้ว
อ๋อ 5ตะกอมีหน้านางชายคลุย
หน้านางใช้ ค่ะค่ะ
สวยสวย
ค่ะ ทักมาได้
เดี๋ยวงั้นแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวประเดิมแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บตกอีก
ค่ะ ค่ะประเดิมเก็บตก
รวยๆนะคะวันนี้คุณยาย
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
คนสวยจ้า